ยอมเป็นเมียน้อยเขา แต่เราคิดว่าเรารู้กฎหมายขอให้ผู้ชายคนนั้นทำสัญญาไว้หน่อยมีสัญญากันอย่างถูกต้องเลยอย่างนี้ได้ไหม
โอ้โหนี่รู้กฎหมายไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
คิดว่าตัวเองรู้อะ
เช็คเด้ง เมียน้อยโกรธไหมแบบเนี้ย
โกรธสิฮะ
โอ้โห
ผิดข้อตกลง
ไม่แหเด้งแล้วเด้งอีกนะมึง
เช็คก็เด้งด้วย
เด้งด้วย ปรากฏว่าเรื่องนี้เคยมีคดีฟ้องร้องในโรงในศาลจริงๆนะ
ผู้ชายคนหนึ่งแต่งงานแล้วแหละ รวย แล้วเราสามารถหว่านเสน่ห์
นั่นนะ
ยอมเป็นเมียน้อยเขา แต่เราคิดว่าเรารู้กฎหมายขอให้ผู้ชายคนนั้นทำสัญญาไว้หน่อยมีสัญญากันอย่างถูกต้องเลยอย่างนี้ได้ไหม
โอ้โหนี่รู้กฎหมายไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
คิดว่าตัวเองรู้อะ
เฮ้ยเมียน้อยคนนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคุณสันติสุข
ฮะ
ลำพังแค่ทำบันทึกข้อตกลงอย่างเดียวไม่พอเฮียต้องจ่ายเช็คด้วย เป็นหลักประกันไว้เลยดีไหมคุณสันติสุขเอาสัก12 เดือน
จ่ายล่วงหน้า
เพื่อกันพลาดแต่เดือนแรกผ่านไหมล่ะ
ผ่านสิ
ผ่านสิยังใหม่อยู่ เดือน2ก็ผ่านเดือน3ก็ผ่านเดือน4ก็ผ่านเอ๊ะพอเดือน5เลยไตรมาสไปแล้ว ชักไม่ผ่านซะแล้ว เดือน5เด้งเดือน6เดือน7เดือน8จนกระทั่งเดือน12เด้งหมดเลย
เช็คเด้ง
เช็คเด้ง เมียน้อยโกรธไหมแบบเนี้ย
โกรธสิฮะ
โอ้โห
ผิดข้อตกลง
แหมเด้งแล้วเด้งอีกนะมึง
เช็คก็เด้งด้วย
เด้งด้วย เอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลเลย
ฮะอ๋อมีสัญญา
มีสัญญาเอาเช็คไปยืนยันเลยครับ
เอกสารลายเซ็น
โอ้โห ปรากฏว่าเรื่องนี้เคยมีคดีฟ้องร้องในโรงในศาลจริงๆนะ
อ๋อนี่เรื่องจริงเลยอ่ะ
เรื่องจริงเลยนะครับปรากฏว่าศาลมีคำพิพากษา
ฮะ
ข้อตกลงของการเป็นเมียน้อยนั้น เป็นข้อตกลงที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดี เพราะฉะนั้นข้อตกลงนี้เป็นโมฆะ
เป็นเมียน้อยฟรีดิ
ฟรีสิครับเช็คที่จ่ายมาแล้วทุกฉบับมันเด้ง ก็ไม่สามารถจะเอามาฟ้องร้องได้เพราะสัญญามันเป็นโมฆะ